สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่าต่อนะคะ เกี่ยวกับสิทธิ์ที่เราจะได้ หลังจากที่เราไปปฏิญาณตนเป็น American Citizen แล้วนะคะ เราก็จะได้ซองแบบนี้มา ในซองนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญก็จะเขียนมาเยอะเลยค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็เอาไปอ่านได้ แล้วก็มีเพลงชาติมาให้เราด้วยนะคะ มีแบบฟอร์มให้เราไปขอ US Passport สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปหลังจากที่เราได้ใบ Certificate นี้มา 2 สัปดาห์ ให้เราไปที่ Social Security Office เอาข้อมูลเราเนี่ยไปแจ้งกับ Social Security Office ว่าเราเป็นอเมริกันแล้วนะ เอาใบ Certificate เนี้ยไปให้เขาดูด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปสมัครในเว็บไซต์นะคะว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ในเนี้ยเขาก็จะให้ข้อมูลมาหมดเลยว่า ขั้นตอนการกรอกใบสมัครมีอะไรบ้างอย่างละเอียดเลยนะคะ ถ้าเรามีลูกนะคะ เราก็ไปยื่นแบบขอ American Citizen ให้ลูกเรา และหากเราต้องการที่จะพาพ่อพาแม่มาอยู่ที่อเมริกาด้วย เราก็สามารถขอกรีนการ์ดให้พ่อแม่เราได้ด้วยนะคะ นี่คือสิทธิ์ที่เขาให้เฉพาะ American Citizen มีสิทธิ์ที่จะทำได้นะคะ นี่คือความพิเศษของมัน เราก็เห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็ทำเรื่องสปอนเซอร์พ่อแม่มาอยู่ด้วยหลายๆคนเลย เพราะว่าไม่มีคนดูแลที่ไทยนะคะ นอกจากการทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีแล้วนะคะ เป็นแม่ที่ดีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำตัวเป็นพลเมืองที่ดีกันด้วยนะคะ